วันนี้มีข่าวใหญ่ที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการยาเสพติดเลยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของสปป.ลาวได้สกัดรถเก๋งผู้ต้องสงสัยที่จุดตรวจบ้านทวายเมืองท่าพระบาทแขวงบริคำไซจากการตรวจค้นครับพบยาบ้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน เม็ดครับยาไอซ์สิบห้ากิโลกรัมซุกซ่อนอยู่ในช่องประตูรถผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นคนไทยครับ การสอบสวนขยายผลนำไปสู่การบุกค้นบ้านพักแห่งหนึ่งครับซึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยเพิ่มได้อีกหกคนทั้งหมดเป็นคนไทยเหมือนกันนะพร้อมยึดของกลางจำนวนมากรวมถึงเครื่องจักรผลิตยาบ้าสารเคมียาไอซ์มูลค่ามหาศาลครับต่อมาฮะวันที่ ยี่สิบหก มกราคมเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ร่วมกระบวนการเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นชาวลาวพร้อมของกลางเพิ่มเติมการจับกุมครั้งนี้ครับสะท้อนถึงความร่วมมืออย่างเข้มแข็งระหว่างไทยและสปป.ลาวในการปราบปรามยาเสพติดอย่างไรก็ตามครับการที่ผู้ต้องหาส่วนใหญ่เป็นคนไทยยิ่งเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่เราต้องเฝ้าระวังและความร่วมมืออย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางผลิตหรือขนส่งยาเสพติดครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์
สวัสดีครับผมแจ็คกี้ LT Vision นะครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำกันครับวันนี้นะไอที่ผมใช้เนี่ยตลอดเลย ตอนนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงที่ไม่ชัดนะ เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้เป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับ ยู พิก วัน นะครับรุ่น เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง นะครับตัวนี้มีปกคอเสื้อแล้วก็ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ไมค์ติดแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ไมค์ติดดูนะครับ อ่าตรงนี้ครับ อ่า ครับอันนี้ก็คือตัวไมค์ wireless นะครับซึ่งถ้ารุ่น เจ สิบสอง เนี่ยจะมีสองอันนะครับถ้ารุ่น เจ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีแค่ตัวนี้อันเดียวแล้วก็ตัวตัวเสียบนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยทดลองดูแล้วนะอันนี้คือเสียงหลังจากที่เสียบไมค์เรียบร้อยเมื่อกี้นี้ไม่เสียบเนาะเดี๋ยวฟังดูว่าเสียงชัดเจนไหมนะครับ เราก็หนีบติดเสื้ออย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับซึ่งรุ่นตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้มันจะสามารถชาร์จชาร์จได้ในตัวนะครับตัวนี้มันมีอยู่หนึ่งตัวเนาะแบตไม่เต็มอันนี้พอแบตไม่เต็มเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ในตัว มันก็จะมีไฟสีฟ้าอยู่แสดงว่ามันกำลังชาร์จอยู่ถ้ามันเต็มแล้วเนี่ยไฟจะไม่มีเหมือนกันถ้าตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ใช้เสร็จปั๊บเนี่ย เอ่อเราก็จะไปใส่ในช่องตรงนี้มันก็จะชาร์จ auto นะครับทุกครั้ง ชาร์จครั้งหนึ่งก็คุยกันได้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงได้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดไฟสินค้าเขาเนี่ยเขารับประกันนะครับสินค้าตัวนี้ผมใช้มาสักพักใหญ่ละดีมากนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android ถ้า iOS เนี่ยก็จะมีตัวเชื่อมนะครับตัวเสียบตูดของโทรศัพท์นะฮะก็จะมีตัวเชื่อมให้ตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวเมื่อกี้เนี้ยเสียบเข้าไปแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน iOS และ Android ไม่ต้องไปเซตโปรแกรมอะไรเลยนะครับไม่ต้องมีโปรแกรมอะไรเลยตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ลักษณะการใช้ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นสามระดับนะครับในการตัดเสียงรบกวนนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดปุ่มข้างๆนี้ได้นะครับเพื่อที่จะตัดเสียงรบกวนมีสามระดับนะครับแล้วก็มีระดับเสียง Echo ด้วยนะครับอันนี้กด หนึ่งครั้ง มันจะกระพริบหนึ่งครั้งเพื่อตัดเสียงรบกวนระดับหนึ่งกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อตัดเสียงรบกวนระดับสอง กดอีกหนึ่งครั้งกระพริบสามครั้งเพื่อตัดเสียงรบกวนระดับสามนะครับถ้าเราอยากจะให้เป็นเสียง Echo นะครับเรากดติดต่อกันสามครั้งครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นเสียง Echo แล้วนะครับลองฟังดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับอันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้ง iOS และ Android รวมถึงคอมพิวเตอร์และ iPad ด้วยนะครับไม่ต้องไปเซตอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ตัดสินใจ ซื้อตั้งแต่บัดนี้นะครับนะ ของเขารับประกันหนึ่งปีแล้วก็คุณสามารถใช้ได้ตลอดนะก่อนหน้านี้ก็มีคนใช้แล้ว สองสาม ปีไม่มีปัญหาจริงๆนะครับ Youpik One ไมโครโฟนไร้สายครับ ดีจริงๆครับสนใจกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะครับ